สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่แมตช์มินิมินิแมตช์นะครับของสะบัดปลายคันโดยนะโจ้นะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เป็นผู้จัดนะฮะ เดี๋ยวดูถ้วยโหขอขอขอสัมผัสเลยนะ หลังจากที่ทุกแมตช์เราไม่เคยได้สัมผัสเลย ครั้งนี้เราขอสัมผัสก่อนนะครับ นี่ถ้วยรางวัลที่หนึ่งอันนี้หล่นแตกไหม
อันนี้ลองไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ลองไม่ได้
อ๋อ <laughs> ครั้งที่แล้วเราที่แตกไปเราได้เป็นถ้วยที่สองนะครับ
ไม่แตกจะหัก อันนั้นอะคริลิกกันนั้น
อ่า แต่ถ้วยถ้วยนั้นสวยนะเสียดายมากเลยที่แตกนะครับ
ใช่
ก็มีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกรางวัลนะครับ ทุกคน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้อเบียร์จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราจะรอดไหมแล้วดูหมายดิทุกคน
ถึงไหนแล้ว
หมายแบบ อือปลาช่อนชัดๆอ่ะอย่างเงี้ยนะครับ ลมมาทางนี้นะเอาอีกแล้วนะหลักการใหม่นะลมมาทางนี้เราต้องไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ หลักการหลักการนะฮะหลักการทุกครั้งไม่เคยรอดสักที
สุดท้ายก็มาจบที่กองอำนวยการนะ
นะ <laughs> สุดท้ายมันต้องมาจบที่ตรงนี้แหละนะครับ เฮ้ยโอ้โห ตรงนี้ตรงนี้แม่งจิบล่อนะนะครับแต่โดยปริยายแล้วลำโพงจะดังไปไม่ค่อยอยู่ แต่แม่งก็อยู่ตรงนี้แหละนะอันนี้คือหลักการทั้งนั้นไม่มีอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวดูกันต่อว่าจะยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดประเด็นกันด้วย เอส เอ็น เอส Light Bait นะครับหกฟุตเจ็ด สองท่อน แล้วก็กบยางซอยแปดลอกแซฟวาซิโอเบอร์ สองพัน นะครับ จากหมายมันเป็นแบบนี้นะ ต้องลองผิวน้ำก่อนนะครับแต่ถ้าผิวน้ำไม่แดกเราค่อยไปลงใต้น้ำนะครับ เช้าเช้าน่าจะได้เรื่องอยู่นะ ทุกคน
เราก็เริ่มกันด้วยกบยางนะครับ ตีไปให้เกือบถึงชายป่าหรือถึงชายป่าเลยก็ได้นะครับ แล้วก็กอมาเรื่อยๆครับ ลองดูแล้วประมาณสัก สองสาม ไม้ มันไม่มีอาการนะฮะ ถ้ามันมีอาการมันเอาแล้ว เราก็เลย ไม่ไม่ดีกว่า ทางนี้น่าจะไม่รอดนะครับถ้าเป็นกบยางเนาะ
อุ้ย
เพราะว่าข้างๆเขาก็ใช้ใต้น้ำกันแล้วมันขึ้นนะครับ
ยอด
จากนั้นเราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นหัวแบกครับ หัวแบกเฮดบัคนะครับ ห้ากรัมนะฮะ เห็นปลามันจิบใกล้ๆ เราก็โยนใกล้ๆเนี่ยเลยครับ
อือหือ เม็ดขึ้นอยู่อยู่ สับสิครับผมแบบนี้ โอ้โหเฮียตัวน้อยหนึ่ง
ปลาตัวแรกที่กัดมากะดูจากไซส์แล้วไม่ถึง ยี่สิบห้า เซนแน่นอน เพราะถ้าไม่ถึง ยี่สิบห้า เซนเนี่ยกรรมการไม่รับวัดนะครับ เพราะงั้นก็ตามหากันต่อครับผม เราก็ยังอยู่ที่หัวแบกอยู่เหมือนเดิมนะครับ
เราใช้หัวห้ากรัมนะครับ อะไรวะ ติดอะไร อืม กัด กัดดีมากนะครับ นี่ไง คืดเลยนะ เม็ดขึ้นด้วย สับสิครับผมอยู่นี่ไงมาแล้วหนึ่งตัวฮิวยี่ห้าแน่นอนตัวนี้ ไปเลย ฝั่งนี้มีแต่ปลาเล็ก ปลาใหญ่ไม่เจอ ยี่ห้าแน่นอน
โอเค
ไม่ได้
ฮะ
ตัวนี้ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
ยังยัง
ดับได้เลยตัวนี้ประมาณประมาณยี่สิบสาม
ส่งไปเลย
อ่ะ
เบอร์หมายเลขอะไรครับสี่สิบแปด
ดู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 
แปดครับสี่สิบห้ามาแล้วนะเบียร์
สี่สิบห้าจริงป่ะโอ้ยขึ้นตอนนี้ไม่ไม่ภูมิใจ
แล้ว
เออยังว่าแล้ววะ
ถึงวันนี้เลย
ห้าเซนแปด
อืม
ยังไงก็โดนยำยี
ในเวลา
โอ้โหแล้วสี่ห้าพอดีด้วยนะ
โอ้โห
แปดจุดศูนย์หก
เออ
โอ้โห
เบียร์เป็นพยานนะ
แล้วขึ้นก่อนด้วย
แล้วก็โดนเขากระทืบลง
เอาทีหลังแอบไว้ก่อนแล้วค่อยมาวัด อืม
ถ่ายไปแล้วใช่ไหม
ความยาวสี่สิบห้า
ผมไม่ได้ถ่ายหรอกก็ไม่เป็นไร
ตัวเนี้ย
เวลา
บอกแล้วไม่ถึง
แปดจุดศูนย์
ไม่ถึงจริงๆด้วย
นี่เห็นเอายี่สิบสองแล้ว
เออ ยี่สิบสองเองโอ้โห
ยี่สิบสองเอง
โอเคครับตัดที่เนี่ยตัดที่เนี่ย
เสียดาย นี่นี่มานี่ละ เอาเลยเอาเลยเล่นเลย
ครับผมเดี๋ยว
สวิงอยู่ไหน
นู่นข้างหลังนะเบียร์
เดี๋ยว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 
จุ่มจุ่มจุ่มเลยครับเดี๋ยวผมทัก
โอเค
พอแล้วก็สวบเลย
แมนเหรอ
พูดอยู่ว่าเอาจ็อกเกอร์แล้วล่อหัวแบกเขาแล้ว
ตัดหมดแล้วพี่แล้วมันแล้วแต่มัน
อืม แล้วกินมิดเลยอ่ะ
ผมไม่ขออ้วนนะผมขอแบบเดียบๆยาวๆอ่ะ
เกอร์แล้วน่ะ
หัวแบก
โอแบก
ผมก็เดินไปท้ายบ่อนะครับ เพราะว่าท้ายบ่อมีไซส์สี่สิบห้าขึ้นมา แล้วมันมีปลาใหญ่ขึ้นมานะครับ เดินไปเขาตกได้กัน ผมก็ตกไม่ได้อยู่คนเดียวนะ คนอื่นเขาก็ได้นะครับ กลับมายืนที่เดิมมาหลุมเดิมนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ
ไม่น่าถึง
ผมก็ยังใช้เหมือนเดิม หัวแบกเหมือนเดิม เรายังมั่นใจอยู่นะครับ มันก็กัดแหละ แต่ทีนี้คือปลามันเป็นไซส์เล็กนะครับ มันกัดไม่เต็มที่ มันกัดไม่เต็ม ไม่ ไม่ ไม่ถึงตัวเบ็ดนะครับ ถ้าเป็นปลาใหญ่มันก็จะดูดเข้าคอไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้มันกัดยากกัดลำบากนะ มันก็ไม่โดนไงเราก็ต้องหาวิธีแก้เกมกันต่อไปนะครับ แล้วก็มีจังหวะนี้ครับผมที่ปลากัด
อือหือ ของแท้นะว่าต้องช้อน ต้องช้อนต้องช้อน สวิงอยู่ที่ที่ที่โต๊ะ เฮ้ยไม่ต้อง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  เกี่ยว ไอ้เหี้ย เอาใส่กระชังได้ไหม ทำไม ไอ้สัตว์เอ้ย
หัวแบกเฮดบักเขาดีไหมล่ะ ปิดคิวโดนเป็นปลานินนะครับปลานินชอบนะหัวแบกเฮดบักนะครับถ้าใครไม่เคยเอาไปลองตกดูได้นะครับชอบเข้ามาตอนมากัดมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แดดแรงมากวันนี้ก็เลยต้องกางร่มแล้วก็นั่งเคาะนั่งตกไปเรื่อยๆนะครับ
เท่าไหร่ยี่สิบหก
บอกเลยว่าไม่เจออะไรเลยนะ ไม่เจออะไรจริงๆนะครับ
ปลาใหญ่เริ่มมาแล้ว
เพราะว่าส่วนใหญ่ปลามันเล็กอ่ะแล้วแล้วเหยื่อเรามันใหญ่ปลามันกัดไม่ได้นะครับ
เก็บเล็กๆหมด
เราเลยต้องแก้เกมเนาะ
อืม
แก้เกมเป็นอะไรรู้ไหมครับ เป็นเท็กซัสนะครับ เราเปลี่ยนมาใช้เป็นเท็กซัสก็พอมีแต้มไล่ตีขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เปิดคลิปถ่ายเหมือนเดิม ก็เลยเครียดอยู่เหมือนกันนะฮะทำไมไม่เปิดคลิป เออ ก็มันเฟลแล้วไง มันไม่ค่อยได้ปลานะครับ เราก็เลยไม่ได้เปิดคลิปครับผม
อ่ะช่วงบ่ายนี้ เราจะแก้เกมนะครับเป็นเท็กซัสเนาะ นี่ครับ เหยื่อริบลอยทังสเตนตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย ห้ากรัมมั้ง ห้าหรือเจ็ดนี่แหละ กัดนะ เม็ดขึ้น ไม่อยู่ อืมกัดอีกแล้ว
หลังจากที่ผมเปลี่ยนมาเล่นเป็นเท็กซัสเป็นหลักนะครับ ก็ปลาก็กัดดีอยู่นะ กัดกัดกัด แต่ว่าไซส์มันเล็กอะครับ มันกัดไม่ถึงเบ็ด มันกัดแล้วมันก็คาย มันกัดแล้วมันก็คายนะครับ ที่ได้ขึ้นมาก็ไม่ถึง ยี่สิบห้า เซน เราก็ไม่ได้รับวัดนะครับ เราก็เล่นเท็กซัสไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนเดิน เดินไปทางฝั่งกรรมการด้วยนะครับ บอกเลยงานนี้ต้องเดินหาปลาครับ ไม่งั้นไม่เจอแน่นอนนะ เท็กซัสกัดดีอยู่
กัดแล้วสายวิ่งสายวิ่ง ซับ ไอ้เหี้ยหลุด ห่วยเอ้ย
แล้วก็เป็นเหยื่อตัวนี้แหละครับปลาซิวตาขาวเนี่ยที่ทำให้ผมได้ปลา ยี่สิบห้า เซนขึ้นมานะ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดข้องเนี่ยพอได้ไปแล้วผมก็กลับมาจัดจัดเรียงมันใหม่เพื่อที่จะตกใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถามว่าตามเจอไหมบอกเลยว่าไม่เจอแล้วครับ ตอนนี้ได้แต่ตกเพื่อหวังที่จะให้มันกัดเพื่อหวังที่จะฟุกไปโดนอีกสักรอบหนึ่งนะ แล้วเราก็ไม่เจออะไรเลยนะครับ ก็ยังตกต่อไปครับ เพราะว่ามันทุกนาทีมีโอกาสครับ ใกล้ๆหมดเวลาเนี่ยต้องรีบครับ ต้องเค้นสุดๆ มีอะไรก็ใส่ไปให้หมดนะฮะ
สองนาทีสุดท้าย เข้าล่องไปเลย สวยงาม
นะครับผมจะนับ ถอยหลังนะครับผมผมจะนับสิบถอยหลังนะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดเวลาการแข่งขันครับ ก็เดี๋ยว
จบเกม
สองนาทีครับเดี๋ยวอัปเดตให้นะครับ
เป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะติดรางวัลหรือเปล่านะครับยี่สิบห้า บ่ายสองยี่แปดไม่น่ารอดนะครับตัวนี้ แต่อย่างน้อยๆเราก็มีสี่ร้อยนะครับ นะฮะ อันนี้ประกาศอย่างไม่เป็นทางการนะใครรอวัดปลายนะครับ
อันดับสามนะครับอันดับสามนะครับ ขึ้นเอ่ออันดับสามนะครับหมายเลข
เฮ้ย
สามสิบเก้านะครับขึ้น
ศูนย์แปดว่ะ
สิบสี่
ศูนย์แปดครับผมปลาสั้นนะครับทุกคน
สี่สิบแปดนะครับความยาวห้าสิบสามเซนนะครับ
ให้ดูใกล้ๆแต่ว่ามันจะโดนเตะหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะ
ก็มาปลาสั้นนะ
รอลุ้นรอลุ้น
ปลาสั้น
ปลารวม ปลายาวปลาสั้น ปลาสั้นอยู่นี่ จะเป็นของเราว่าเดี๋ยวรอลุ้นนะครับทุกคน ช่วยลุ้นช่วยลุ้น
ช่วยสมหน้านะ
ช่วยลุ้น เดี๋ยวผมช่วยลุ้น
น้าเบียร์เขาลุ้นแน่แล้ว
เขาอยู่
มาครับใครคนแรกครับใครคนแรกครับ
เราก็ได้
ไม่มันมีเวลาลงอยู่แล้ว
นะครับเดี๋ยวมาดูเป็นพยานกันนะ
เฮ้ย
ยี่ห้า
เฮียเลย
ยี่ห้าโอ้ยี่ห้า
อ่าลงเว้ย
เฮ้ยตก
นี่หัวชนนะครับหัวชนนะ
อุ้ยเลยเยอะจัง
ยี่สิบเจ็ดเลย
เลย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 
ครับผม
บ้า
ไม่เข้านะครับ นะครับช่วยกันดูนะหัวชนนะ
หัวชนครับนะ
ได้ลุ้นน่ะได้ลุ้นน่ะ
สามสิบ
ชนนะครับดูนะครับ
แหมทำไมลุ้นเป็นไฮโลเลย
โอ้เลยแล้วมั้งเนี่ย
เลยแล้ว
คนหาง
เลยแล้วนะครับตกแล้ว
นายอย่าลินเยอะดิ
อืม
โอ้สามสิบ
เป๊ะเลย
โอ้ ตัวสุดท้ายอยู่ไหนเอ่ย อ๋อน้าหนงเหรอน้าหนงสักแก้วนะมาด้วย
เนี่ยถ้าผมวัดนี่เป๊ะเลยยี่สิบห้า
ปลายี่สิบเจ็ดนะครับ
เฮ้ย อุ้ย อุ้ย
อุ้ยโอ้ยลงเว้ย
นะ
โอ้ย
สามสิบอ้าวโอ้โห
โอ้ย
แปดแชมป์สั้นเนี่ยมา
ติดรางวัลแล้วครับผม
โอเคเอาน้าหนงไม่เอาปลาครับไม่เอาครับ
สุดยอดนนุช
เยี่ยมเลย
นบอยได้ด้วยนี่ ทีม แปดแปด เข้าทั้งสามคนเลยนะครับนะ
เราเล่นเราเล่น
เป็นอะไรที่สุดยอดมาก
ก่อนครับ
ถ้าไม่ถูกก็รีบแย้งนะครับทุกคน
ใช่สี่สามกัน
กติกาสากล สิทธิ์ของทุกคนนะอันนี้ต้องแย้งเอาเองนะ แต่อย่างน้อยๆก็ เราสามารถถือถ้วยได้แล้วนะ เราสามารถเราสามารถถือถ้วยได้แล้วนะ เออ เราสามารถถือถ้วยได้แล้วนะ ของน้าโจ้นี่ครั้งแรกก็มาก็ได้ถ้วยนะครับ อันดับที่สองนะแต่วันนี้เราได้อันดับที่หนึ่งนะครับผมไหนดูหมายเลขหน่อยดิ นี่ครับผมหกสิบหกนะครับ โดยน้าบอย แปดแปด นะฮะ สิบสามแต้มปลารวมบุคคลน
ปลารวม ทุกทุกตัวมีรางวัลหมดี่เลยครับ
นนุชมีรางวัลด้วยนะครับปลาใหญ่
ทุกตัวทุกตัวมีรางวัลหมดเลย
เข้าหมดเข้าหมดนะครับ วันนี้วันนี้ทีมแปดแปดเข้าหมดเลยนะฮะสุดยอดมากทีมแปดแปดนะครับผมนะสามรางวัลนะครับ มาทุกคนติดทุกคนนะ
ต้องรีบบอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรถติดนะครับ